เปิดพิกัดร้านลับอาหารทะเลพื้นบ้านเอาใจคนกรุงเทพร้านเนี้ยอยู่แถวโซนลาดพร้าว87
เทพ
CDC รามอินทรานี่เองใครที่ชอบกินอาหารทะเลกด
ใคร
save กดแชร์ repost ด่วนเลยร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ
ร้าน
แต่คนแน่นมากชื่อร้านว่าฉันช่วงเย็นๆนะประมาณ5โมงคิดอยู่นะว่าของเขาจะสดเท่ากับร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลหรือเปล่า
เปิด แอบ
อันนี้เดี๋ยวต้องลองกินกันสำหรับเมนูอาหารเขาจะเขียนป้ายใหญ่ๆไว้ที่หน้าร้าน
สำ
เราต้องเดินไปถ่ายรูปแล้วกลับมาอ่านที่โต๊ะเองว่าจะกินอะไรผัดน้ำดำน่ากินมาก
หมึก
ดูน้ำซอสที่เขาผัดมาด้วยดีเคลือบไปทั้งปลาหมึกผัดน้ำดำอันเนี้ยรสชาติจะเป็นเค็มๆหอมกระเทียมเผ็ดนิดๆไม่ใช่หมึกผัดน้ำดำที่หวานๆเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ให้กินคู่กันอร่อยหมึกสดเด้งๆเลยร้านเนี้ยเขามีทั้งอาหารทะเลแล้วก็ไม่ทะเลบางอย่างเมนูก็คือหากินทั่วไปแบบอร่อยๆยากมากเมนูนี้3ชั้นผัดกะปิคือกะปิเขาสุดจะหอมอะเอามาคลุกกินกับข้าวสวยคือที่สุดหอยจ่อผัดชาชิ้นหนึ่งอะมันใหญ่มากแล้วถ้าเอ็นใหญ่ขนาดเนี้ยตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนสมุนไพรที่เขาผัดมาด้วยคือให้มาทั้งสวนเข้มข้นเผ็ดร้อนฝอยทะเลคั่วพริกเกลือถามหน่อยกุ้งตัวขนาดเนี้ยเรียกว่าฝอยแล้วเหรอใหญ่มากฝอยยังไงฝอยกี่โมงเคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำมาแล้วทอดมากรอบๆไก่ผัดเม็ดมะม่วงดูสีสันสินางไม่ใช่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงธรรมดาแบบที่เราเคยกินเม็ดมะม่วงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเขากรอบแบบแล้วน้ำซอสมีความเผ็ดๆเมนูน้ำซุปน้ำสดร้อนๆเราสั่งมาเป็นปลากระบอกต้มโคที่สังเกตดูนะเหมือนจะได้เนื้อปลากระบอกมาหนึ่งตัวเต็มๆเลยน้ำซุปอย่างแซ่บเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเนื้อปลาก็ทำมาได้ดีไม่คาวเลยเห็นอันนี้แล้วน้ำลายจะไหลขออนุญาตกลืนน้ำลายก่อนชื่อเมนูว่าสามสหายซีซาสหายคนแรกกุ้งสดคนต่อไปแมงกะพรุนและคนสุดท้ายหอยนางรมเครื่องเคียงมาทั้งกระเทียมพริกหัวหอมแล้วก็หอมเจียวที่เขาราดมาให้อ่ะซีซาจริงเป็น
มาก หมึก ไม่ เสิร์ฟ อร่อย ร้าน เช่น เอ็น คือ เครื่อง เค็ม กุ้ง ขอ ใหญ่ มัน ไก่ ดู สิ เม็ด ไก่ เผ็ด เท่า แล้ว เนื้อ เห็น ชื่อ สหาย เครื่อง น้ำ
feel น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยแต่ว่าข้นของแซ่บยังไม่หมดค่ะ
ของ
อันนี้ปลาสดยำตะไคร้เนื้อปลาคือมาแบบใสกิ้งอ่ะสดมากไม่คาวน้ำยำเขาผสมวาซาบิมาด้วยอันนี้คือซาชิมิค่ะ
เนื้อ แล้ว อันนี้
แต่เป็นปลาไทยปลาอะไรไม่รู้เราลืมไปแล้ว
ชื่อ
แต่ว่าเนื้อหนึบมากสรุปเลยนะสำหรับเราอ่ะร้านนี้ดีรสชาติแล้วก็วัตถุดิบทำกับข้าวรสชาติเข้มข้นทุกเมนูเลยปริมาณที่เสิร์ฟมาให้ในจานอ่ะก็ไม่ได้น้อยกินกันดูทุกคนร้านนี้เลิศอยากให้ไปลองตามกดไลค์กด
สรุป ทั้ง เขาทำ ปริ ไป ก็ติด
save กดแชร์ repost tag เพื่อนแล้วไปโลด